เข้าสู่ช่วง Happenings แล้วค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวในแวดวงสังคม
ครับ
วันนี้เทศกาลวันฮาโลวีน
อือฮึ ฮะ
คนไทยลุกขึ้นมาตื่นเต้นกับเทศกาลปล่อยผี
อืม ครับผม
พี่หนุ่ยนี่เคยปล่อยผีกับเขาไหมคะ
<chuckles> ไม่เคยปล่อยครับผี เคยแต่ปล่อยไก่
ว้ายวันนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกงานหนึ่งนะคะ
<laughs> ครับอืม
ในแวดวงเซเลบริตี้สังคมไฮโซทั้งหลายเขาก็มีจัดเทศกาลวันฮาโลวีนของนิตยสารเปรียวค่ะคุณแจ๊ดพนิษฐ์นาถยามเพกาบรรณาธิการสาวสวยจัดงาน
อืม อื้อฮือ อืม นี่แสดงว่างานใหญ่แน่เออ
ก็ใหญ่ค่ะที่
นั่น
The Demo Pub นะคะ ตรงทองหล่อ
อืมๆ ครับ
เชิญผู้คนมากมายแต่งกายเป็นผี
อือฮึ
ในงานก็มีแฟชั่นโชว์แฟชั่นโชว์นะ
จอยไปเปล่า?
ก็ได้ไปร่วมด้วยค่ะ
เหรอแล้วแต่งเป็นผีเปล่า <laughs>
เอาเป็นค่ะ <laughs> แต่พอดีไม่ชอบปล่อยไก่
อ๋อ
<laughs> เลยต้องขอไปปล่อยผีกับเขาด้วยไปชมกันค่ะ
เออ ครับ ครับ
เทศกาลฮาโลวีนเวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งในปีนี้ และบรรณาธิการสาวสวยนิตยสารเปรียว คุณพนิชนาถแย้มเพกา ได้เชิญเหล่าเซเลบริตี้คนดังมากมายอาทิ คุณสุภีพงษ์พาณิชย์ควงลูกชายน้องเจษมาร่วมงาน คุณกรณ์ณรงค์เดช คุณสมศักดิ์ชลาชน คุณนุชนาถคุณเชน มาร่วมฉลองเทศกาลฮาโลวีนภายในคอนเซปต์ Black Rose โดยได้เนรมิตพื้นที่จัดงานให้เป็นค่ำคืนแห่งความทรงจำด้วยบรรยากาศของเทศกาลฮาโลวีน พบกับแฟชั่นโชว์จากเหล่านางแบบในชุดว่ายน้ำ ร่วมด้วยกิจกรรมชวนขนหัวลุก และตบท้ายด้วยวงดนตรี Good September
เป็นไงบ้างคะจัดงานนี้ทุกปีนี่โอ้โหสนุกสนานกันมาก
ปีนี้เป็น episode ที่ สามค่ะ
อ่า
คอนเซปต์ปีนี้จะ soft ลงมากกว่า สอง ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ปีนี้ทุกคนก็จะเป็นสุภาพสตรีที่แต่งชุดดำทุกคนแต่งชุดดำ
อ่าใช่
ในคอนเซปต์ Black Rose
พี่เป็ดขาปกติเนี่ยวันฮาโลวีนเนี่ยคะปกติพี่เป็ดชอบ
ดีค่ะ
เอ่อเล่นอะไรมากที่สุดคะอยากเป็นตัวอะไรมากที่สุด
อยากเป็นตัวอะไรมากที่สุดเหรอ อยากโดนผีหนุ่มๆหลอก <laughs>
เหรอแล้วถ้าเป็นผีเองล่ะพี่
เออ เป็นผีเองไม่กล้า เพราะว่าในขนาดนี้ยังแค่เอาแบบแมวข่วนนิดนึงก็พอ เพราะว่าคือหน้าตาก็ไม่ได้สวยอยู่แล้วนะ ฉะนั้นอย่าทำอะไรมาก เอาพอประมาณ
เอาละค่ะ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมานะคะก็มีงานวันเกิดของพี
อะฮะ อะฮะ
อาร์ สาว
อา เหรอ
รุ่นเก่า
อะฮะใครอะ?
สาวรุ่นเก่า พี่เอิร์ธสายสว่างค่ะ
อ๋อ
ก็ปีนี้ไม่ทราบอายุเท่าไหร่ แต่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา
อือฮึ
ค่ะ ไปชมกันค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณเอิร์ธสายสว่าง พี อาร์ รุ่นเก๋าจัดงานวันเกิดที่ร้าน พอลเลเนอร์การ์เด้นย่านปากเกร็ดโดยได้เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ไปร่วมสนุกเหมือนเช่นทุกปี และครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานมากมาย งานนี้คุณเอิร์ธขอรับเป็นศูนย์กลางให้เพื่อนๆที่ห่างเหินกันมานาน แต่ยังรักกันเหนียวแน่น เจ้าตัวเลยออกมารวมพลคนเกิดมานานอย่างไม่เป็นทางการ ทั้งนี้จะได้เป็นศูนย์รวมไว้พบปะเพื่อนฝูงเพื่อสังสรรค์กันปีละหน
วันนี้ก็ถือเป็นการขอบคุณนะทุกคนที่ ทำงานร่วมกันแล้วก็ให้การสนับสนุนเรา ไม่ว่าจะเรื่องการงานเรื่องชีวิตส่วนตัว
ขอให้พี่เอิร์ธมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่เป็นขวัญและกำลังใจให้กับ พี อาร์ ทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าพี่เอิร์ธเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็เป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานมาก แล้วอยากพี่เอิร์ธดูแลสุขภาพ แล้วก็มีความสุขในการทำงานครับ
เข้าสู่ช่วงของการออกไปเที่ยวนอกเมืองบ้างค่ะพี่หนุ่ย
อืม จะพาไปไหน
จังหวัดพิจิตรค่ะ
อ่า โอ้เมืองชาละวัน
โอ้พูดถึงชาละวันแล้วนึกถึงพลตรีสนั่นขจรประสาทท่านรองนายกรัฐมนตรี
<laughs> อ่ะพอ พอคิดถึงท่านรองนายกเนี่ยคิดถึงอะไรมาวาย
อ๋อคิดถึงวัยด้วย
<laughs> อ่า
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวไม่คุยเรื่องการเมือง
อ่า
คุยเรื่องจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งท่านไปเป็นประธานเปิดงานอุทยานบัวบึงสีไฟ
อ่าฮะ ครับ อืม
เพราะว่าจังหวัดพิจิตรเนี่ยเป็นจังหวัดที่ถือว่ามีศักยภาพในด้านการท่องเที่ยวไม่แพ้จังหวัดใกล้เคียงก็คือพิษณุโลกกับนครสวรรค์เลย
ครับ อืมอืมอืม
นะคะลองไปเที่ยวพิจิตรกันดูค่ะ
ครับ
พิจิตรนับเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวไม่น้อยไปกว่าจังหวัดใกล้เคียงอย่างพิษณุโลกและนครสวรรค์ ล่าสุดจึงมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนี้ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยได้พัฒนาบึงสีไฟให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณราว ห้าสิบ ล้านบาทจากกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ จังหวัดพิจิตรได้ เริ่มเปิด ให้กับพี่น้องคนไทยได้รับทราบว่าพิจิตรได้ทำ บึงบัวเกิดขึ้นในบึงสีไฟ นะฮะก็เป็นการเริ่มแรกเท่านั้นในขั้นที่สอง สาม สี่ก็จะพัฒนารอบบึงสีไฟทั้งหมดและในบึงสีไฟด้วย
ทางกรมเองในฐานะที่รับผิดชอบทางส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาแหล่ง แหล่งท่องเที่ยว ซึ่งก็เป็นการสนับสนุนภาคส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวกิจการการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ ก็ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาอุทยานแห่งนี้ ในช่วงที่ผ่านมาแล้วนั้นเนี่ยเราก็ได้จัดงบประมาณประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทนะครับในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสิ่งก่อสร้าง และก็ในส่วนของพัฒนาแลนด์สเคป
สำหรับอุทยานบัวถือเป็นโครงการที่ส่งเสริมศักยภาพของพื้นที่ในการเป็นแหล่งเพาะพันธุ์บัวหลากชนิด โดยมีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาให้เป็นแหล่งศึกษาและวิจัยทางชีวภาพของบัวหลายสายพันธุ์ ทั้งพันธุ์ในประเทศและต่างประเทศ และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ที่ส่งเสริมประสบการณ์และให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมแก่นักท่องเที่ยว ซึ่งการพัฒนาโครงการนี้นับเป็นผลงานชิ้นแรก ภายหลังจากที่สำนักงานพัฒนาการท่องเที่ยวได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมการท่องเที่ยว และยังถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับการทำงานของกรมการท่องเที่ยวอีกด้วย